สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามหลวง2นะฮะ ตลาดธนบุรีนะครับผม ที่เห็นทางนู้นนะฮะคือถนนทวีวัฒนานะฮะแล้วก็เลี้ยวตรงเข้ามานะฮะตรงนี้ เป็นเส้นเมนนะฮะ ตรงเข้ามาที่ทางเมนใหญ่ของตลาดธนบุรีนะฮะข้างหน้านู่นนะฮะเป็นด่านนะฮะด่านผ่านตรงสีป้ายสีน้ำเงินน้ำเงินตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้นนะฮะ แถบสีน้ำเงินตรงนู้นนะฮะ ก็คือว่าวิ่งเข้ามาทางถนนเมนเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปเดินเล่นดู พวกเครื่องเสียงมือสองนะฮะของใช้มือสอง อันนี้ผมอยู่ที่ถนนเมน ตรงเข้ามาเลยนะฮะจากปากทาง นะครับตรงเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ข้างหน้าจะเป็นวงเวียนนะฮะที่เห็นตรงนู้นนะเดี๋ยวผมจะเดินไปนะฮะ นี่นะฮะ รถเยอะทีเดียวนะฮะตอนนี้เปิดให้บริการกลับมาเปิดให้บริการแล้วนะฮะหลังจากหยุดช่วงโควิดไปสักระยะหนึ่ง นะฮะ ปิดไปเลย นะครับ นี่นะฮะ รถก็เข้ามานะครับ เปิดเสาร์อาทิตย์นะฮะ ทุกวันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เปิดแน่นอน นะครับ ก็มีที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่นี้ด้วยนะฮะตรงนี้ ขายเสื้อผ้า นะครับตรงนี้ ฝั่งนู้นขายต้นไม้นะผมเห็นขายต้นไม้เยอะแยะไปหมด ฝั่งนู้นนะฮะ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีที่ลานจอดมอเตอร์ไซค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นย่านขายของมือสองนะฮะ ของมือสองของใช้อะไรเงี้ยมือสองเนี่ย ก็จะอยู่ ตรงวงเวียนเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้านะฮะฝั่งนี้ นี่นะฮะ นี่นะครับป้ายตลาดธนบุรีนะฮะ วงเวียนนี้นะฮะ ที่จอดรถเยอะนะฮะ รถก็เยอะด้วย เนี่ยมาที่วงเวียนนี้นะฮะ วงเวียนนี้ถ้าเกิดเลี้ยวไปทางนี้ก็มีลานจอดรถใหญ่ๆนะฮะ วนไป นี่นะฮะ ก็จะเป็นตลาดมือสองนะฮะ เนี่ยฮะตรงนี้วงเวียนนะครับรถก็จะเลี้ยวมามีลานจอดรถทั้งสองฝั่งเลยนะฮะซ้ายขวา เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปเลยเนาะ นะครับตรงเข้ามาก็จะเจอวงเวียนตรงนี้นะฮะเนี่ยวงเวียน นี่นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะฮะ แต่ใครที่มาแล้วแนะนำผมได้นะฮะ นี่นะครับก็นี่ฮะ เดินเข้ามาตรงนี้นะฮะ เนี่ยจะเป็น สนามหลวง2ส่วนขยายนะฮะ โอ้ส่วนขยายต่อรถจอดรถฟรีนะ เขาให้เข้าทางไหนเอ่ย ก็จะมีจุดคัดกรองนะฮะให้เข้า ไปขึ้นบันไดนะฮะ เดี๋ยวจะพามาชมเครื่องเสียงมือสองกันนะฮะ มีหลายร้านเลยนะครับ
ไปร้านเดิมเหรอฝน ฝนเธอจะไปร้านเดิมเหรอ
นี่นะฮะเดินเข้ามาก็จะเป็นตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าส่วนต่อขยาย นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยก็ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะจะเป็น ของมือสองนะฮะ นี่นะฮะเดินตรงเข้าไปนี้เลย นี่นะครับเข้ามาตรงนี้เนี่ยจะมีกระเป๋ามีอะไรอย่างเงี้ย นี่นะฮะ นี่ผมพาตรงเข้ามาเลยนะครับตรงนี้ นี่นะฮะมีเครื่องเสียงมือสองเยอะเลยนะครับ นี่เป็นเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะ รับซ่อมด้วยนะฮะรับซ่อมเครื่องเสียง นี่นะฮะแล้วก็มีตั้งขายด้วย ไอ้พวกนี้ขายใช่ไหมครับพี่ ขายนะฮะ แล้วก็มีรับซ่อมด้วย นะฮะ เนี่ยครับอยู่หน้าตลาดเลยนะฮะ ผมพามาชมนี่นะฮะโอ้โห รับซ่อมเยอะเลยนะครับมีอะไรลำโพง ร้อนทีเดียวเลยนะฮะวันนี้ ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนนะฮะ นี่นะครับมีรองเท้าก็มีนะฮะมือสอง ที่ผมเดินเข้ามาในตลาดเลยนะฮะ อากาศก็จะร้อนๆหน่อยนะฮะ ช่วงนี้นี่ฮะมีเป็นซอยๆเยอะเลยนะครับตรงนี้ซอยเข้าไป ออกทางนี้ ร้านก็ยังกลับมาเปิดไม่เต็มที่นะฮะ แว่นเยอะแยะเลยนะครับ นี่ผมเดินตรงเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ เดินตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ มีเสื้อผ้าเยอะเลยนะครับตรงนี้ ซอย73นะฮะ กระเป๋าก็มี เกงยีนมือสองนะฮะตรงนี้ เทปคาสเซ็ตนะฮะ น่ามาฝากขายนะเทปคาสเซ็ตเยอะเลย นี่ก็มาถึงทางแยกแล้วนะฮะมาตรงกลางตลาด ตรงนี้เป็นกลางตลาดนะฮะเป็นทางแยก จะไปไหนดีหนอ มีกล้องขายเพียบเลย
ซื้อมา16ตัวเหลือแต่ โปรเจคเตอร์ที่มือถือ
นะ ผมเดินตรงไปผ่าไปถึงข้างหลังก่อนเลยแล้วกันเนาะ ง่ายๆดีนะฮะตรงนี้จะมีซอยแยกไปเรื่อยๆนะครับ นะ ผมเดินตรงดีกว่านะฮะ ตรงไปเลย นะแยกไปแยกมาไม่ไหวครับ นี่นะฮะผมเดินตรงเข้าไปนู่นเลย พัดลม
แล้วแต่เราต้อง
เดินตรงไปทะลุข้างหลังก่อนเลยนะฮะ นี่มีตุ๊กตาด้วยนะฮะ จะเอ๋ เดี๋ยวค่อยแยกไปตามซอยนะฮะตรงนี้นี่ซอยข้างในตรงนู้นนะฮะ ตอนนี้ผมเดินทะลุเลยผ่า จากข้างหน้านะฮะ ยังไม่เคยเดินอย่างนี้เลยนะครับ ครั้งที่แล้วมาครั้งหนึ่งแต่ยังไม่ได้เดินทะลุขนาดนี้นะฮะ เพราะว่ากว้างใหญ่นะฮะนี่ของเก่า ของเก่าเยอะเลยฮะตรงนี้ก็โผล่มาที่หน้าตลาดนะฮะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดนะฮะตรงกลางตลาด ขายทุกอย่างเลยนะฮะ ก็ร้านยังมาไม่ครบนะฮะยังมีที่ว่างๆอยู่นะครับ อาจจะกลับมายังไม่ครบนะฮะยังไม่หมด นี่นะฮะ เดินผ่านมาถึงข้างหลังแล้วนะครับ ที่ใหญ่ใหญ่ทีเดียวเลยนะฮะเป็นตลาดมือสองนะฮะขายของมือสอง นี่นะครับผมเดินผ่านจากข้างหน้ามา จนถึง หลังตลาดเลยนะฮะ นี่นะฮะมาชนถนนข้างหลังเลยนะครับตรงนี้ นี่อากาศร้อนน่าดูเลยนะฮะ นี่นะข้างหลังก็มีลานจอดรถนะฮะวนขวามาเมื่อกี้จากวงเวียนนะฮะ วนขวามาก็จะมาหาจอดรถแถวนี้ได้นะครับ นี่นะฮะ โอ้โหเยอะแยะเลย วนมานู่นนะฮะ นี่นะครับ ก็คือว่าผมเดินผ่ากลางมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมพวกเครื่องเสียงมือสองร้านต่างๆเลยนะฮะที่เคยรู้จักเคยถ่ายไว้นะฮะ ไปอัปเดตให้ดูนะฮะว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ อันนี้ก็เดินในตลาดก่อนมาอยู่ที่ ตรงนี้นะฮะ ทางร้านก็ยังไม่มาเปิดนะฮะยังโล่งๆอยู่ นะครับแต่ก็เปิด เยอะพอสมควรแล้วนะฮะ นี่ฮะมีที่ว่างๆเหลืออยู่ยังมาเปิดไม่หมดนะฮะ ถ้าใครยังไม่เคยมานี่ผมว่าหลงเลยนะฮะ ที่ผมเดินตรงอย่างเดียวเลยนะฮะมาจากวงเวียน
ใช่อาทิตย์ที่3 2 ทุ่มเนี่ยเพราะอาทิตย์นั้นมันเปิด